สวัสดีครับนะโมมีดหมอนะครับแห่งร้านพระเครื่องนะโมเมืองนนท์นะครับสายตรงหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับวันนี้มีเหรียญหนึ่งรุ่นนะครับที่จะมาแกะกล่องรีวิวให้ชมกันนะครับนะชื่อรุ่นว่าเจ้าพญามหาเศรษฐีนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับซึ่งเป็นรูปไข่แล้วก็รุ่นนี้นะครับอาจจะชื่อรุ่นว่าเจ้าพญามหาเศรษฐีนะครับด้านหน้านะครับใบหน้าหลวงพ่อพัฒน์คมชัดนะครับมีการลงยาสวยงามมากๆนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับและด้านหลังนะครับจะมีรูปพญาครุฑนะครับซึ่งมือข้างหนึ่งนะครับถือศาสตราวุธแสดงถึงพลังแสดงถึงอำนาจมหาอำนาจมหาบารมีนะครับและอีกมืออีกด้านหนึ่งนะครับจะถือถุงเงินถุงทองนะครับแสดงถึงนะครับนะโชคลาภนะครับเงินทองนะครับก็นะตามชื่อรุ่นครับเจ้าพญามหาเศรษฐีวันนี้ผมจะแกะกล่องรีวิวนะครับให้ได้ชมความสวยงามของเหรียญกันนะครับรวมถึงรุ่นนี้นะครับที่นำมารีวิวแนะนำกันนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีพิธีพุทธาภิเษกนะครับเข้มขลังนะครับโดยหลวงพ่อพัฒน์นะวัดห้วยด้วนพุทธาภิเษกนะครับรุ่นนี้ไม่ควรพลาดแต่ประการใดนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ
เอาละครับและมาถึงวินาทีที่ทุกท่านรอคอยนะครับคือการแกะรังลุ้นโชคนะครับหรือแกะรังลุ้นเนื้อนะครับนะหนึ่งรังวันนี้นะครับนะจะการันตีนะครับเนื้อเงินสองเหรียญนะครับเดี๋ยววันนี้จะแกะให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับกันสักสิบเหรียญแล้วกันนะครับ นะว่าจะมีเนื้ออะไรบ้างนะครับนะผมขออนุญาต ตัดออก เลยนะครับนะตัดซีลออกจากกล่องเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นะก็เจ้าพญามหาเศรษฐีนะครับนะรายการ ลุ้นเนื้อนะครับรายการลุ้นเนื้อหรือรายการลุ้นโชคนะครับอ่าแกะออกมาก็ จะเป็นแบบนี้นะครับนี่จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมี ใบรายการมาให้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็จะมี นะ เป็นกล่องๆอย่างนี้นะครับหนึ่งร้อยกล่องนะครับซีลเดิมนะครับจะเขียนว่าทีมงานอมรนครสวรรค์นะครับแล้วก็อาจจะมีกล่องสีขาวมาแบบนี้อันนี้นะสมนาคุณแถมยกลังนะครับนะใครที่จองยกลังนะครับหนึ่งร้อยเหรียญก็จะได้นะเหรียญสมนาคุณนะครับมาหนึ่งกล่องสี่เหรียญนะครับเดี๋ยวนี้ขอเก็บไว้ก่อนนะครับนะเรามาเริ่มกันที่เหรียญแรกกันเลยนะครับเหรียญแรกกันเลยนะครับ นะเรามาเริ่มกันที่เหรียญแรกเลยนะครับ นะผมก็จะแกะออกจากซีลนะครับ นะให้ดูข้างในนะครับว่า วันนี้เราแกะมาได้เนื้ออะไรบ้างนะครับนะลักษณะกล่องด้านนอกนะครับก็จะนะเป็นกล่องสีขาวสกรีนลายทองนะครับหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนครสวรรค์สองห้าหกสามนะครับเจ้าพญามหาเศรษฐี แกะออกมาเหรียญแรกครับนะ ได้เป็นเนื้อทองแดงลงยาสี ฟ้านะครับนี่เป็นสีวันเกิดหลวงพ่อพัฒน์ด้วยนะครับนะลักษณะนะของเหรียญนะครับนะเป็นเหรียญรูปไข่ทรงกลมนะครับนะอันนี้เป็นลงยา สีฟ้านะครับลงยาสีฟ้าโบแดงนะครับด้านล่างก็จะมีโบนะครับนะเขาเรียกว่าโบนะครับเขียนว่าหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับมีอักขระยันคาถาประจำตัวหลวงพ่อนะครับนะคำว่ามินะครับนะลงยาจีวรข้างบนตอกเก้าเก้านะครับนะอายุหลวงพ่อพัฒน์นะครับเก้าเก้าปีนี้ก็ร้อยปีแล้วนะครับด้านหลังนะครับจะเขียนว่าเจ้าพญามหาเศรษฐีหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์สองห้าหกสามนะครับแล้วก็นะจะเป็นรูปพญาครุฑนะครับ นะพญาครุฑนะครับถือมือขวาถือ คาถานะครับมือซ้ายถือถุงเงินถุงทองนะครับที่ถุงเงินนะครับจะเขียนคำว่ารวยนะครับนะตรงนี้จะมีโค้ดนะครับดอเด็กนะฮะย่อมาจากทองแดงนะครับหนึ่งห้าศูนย์นะครับนี่คือหมายเลขนะครับทุกเหรียญจะมีหมายเลขกำกับนะครับเอาไปเหรียญต่อไปกันเลยครับนะวันนี้จะแกะให้ดูสักนะห้าเหรียญสิบเหรียญนะครับนะท่านจะได้ ดูงานนะครับของรุ่นเจ้าพญามหาเศรษฐีนะครับโอ้โหเหรียญที่สองครับนี่แหละฮะเหรียญที่นะหลายๆคนอยากได้และตามหานะครับเนื้อซาตินนั่นเองนะฮะ โอ้โหนี่ฮะเนื้อซาตินนะครับทองทิพย์ซาตินนะครับโค้ดตัวย่อคือพอพานนะครับหมายเลขหนึ่งสองเก้าเลขสวยซะด้วยนะครับนี่ด้านหลังนี่ด้านหน้าครับนะลักษณะนะใบหน้า ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับคมชัดลึกนะครับด้วยผลงานในการแกะบล็อกของช่างเอกเมืองเหนือนะครับนะรุ่นนี้ นะแกะได้ชัดคมนะฮะคมชัดลึกนะฮะเหมือนหลวงพ่อสวยงามมากๆนะครับอ่ะเหรียญต่อไปกันเลยนะครับนะผ่านไปแล้วสองเหรียญนะครับเหรียญที่สามกันแล้วนะฮะเหรียญที่สามกันแล้ว นะครับเดี๋ยววันนี้รับชมนะฮะการันตีเนื้อเงินสองเหรียญนะครับนะในหนึ่งลังนะครับอ่ะลงยาส้มครับโอ้โหเนื้อทองแดงครับแต่สวยมากๆเลยครับ นะเนื้อทองแดงลงยาส้มนะครับ นะแล้วก็ลักษณะนะฮะลักษณะการลงยานะครับทุกคนทุกท่านนะ ลักษณะการลงยาเนี่ยนะจะเป็นการคุ้ยพื้นนะครับนะเป็นการคุ้ยพื้นในบล็อกหรือคุ้ยพื้นในพิมพ์นะฮะโดยทั่วไปนะครับเหรียญเวลาเขาคุ้ยพื้นนะฮะคุ้ยพื้นเนี่ย เราจะคุ้ยให้เกิดประกายแวววาวนะครับนะจะมีสองลักษณะนะมีการคุ้ยมือนะฮะการคุ้ยมือก็จะมีการ ที่เรียกว่าแวววาวกว่านะครับการคุ้ยในบล็อกแต่การคุ้ยในบล็อกก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือลักษณะนะฮะจะเรียงกันสวยงามมากๆนะครับจะเรียงกันสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้นะฮะอ้าวนี่ได้ลงยาส้มจีวรเหลือง นะครับลงยาโบฟ้านะครับด้านหลังก็เป็นพระยาครุฑนะครับนะ พญาครุฑนะครับในด้านพญาครุฑนี่ก็จะใช้ในด้านมหาอำนาจนะครับมหาอำนาจบารมีนะครับ อ่ะเหรียญต่อไปครับนะ ร้อยเหรียญฮะวันนี้นะ แกะให้ชมนะฮะแกะให้ชม นะครับสำหรับรุ่นเจ้าพญามหาเศรษฐีนะครับ นะเราแกะให้ชมกันนะครับ เหรียญนี้นะครับโอ้โหนี่ฮะเจอแล้วฮะนวโรหะนะครับนวโรหะนี่หนึ่งลังมีหลายเหรียญนะครับอันนี้เหรียญแรกผมเจอแล้วครับนอหนูนะครับโค้ดย่อนอหนูนวโรหะนะครับโอ้โหและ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 ผมได้หมายเลขหนึ่งครับหมายเลขหนึ่งเนื้อนวโรหะครับเลขหนึ่งเนื้อนวโรหะด้านหน้าต่อโค้ดเก้ารอบครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับเหรียญนี้นะนวโรหะนะครับโลหะทั้งเก้านะครับโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับเดี๋ยวถ้าแกะออกจากซีลนะครับพอผิวกลับดำนี่จะสวยมากเลยนะครับสำหรับเนื้อนวโรหะนะครับองค์นี้ผมได้หมายเลขหนึ่งนะครับหมายเลขหนึ่งเนื้อนวโลหะนะครับอ่าก็เป็นโลหะทั้งเก้านะครับเป็นรองแค่เนื้อเงินเท่านั้นนะครับอ้าวยังไม่เจอเนื้อเงินนะครับเดี๋ยวไปเหรียญต่อไปกันดีกว่าครับไปเหรียญต่อไปกันดีกว่าครับทุกคนทุกท่านฮะ อ่าวันนี้แกะให้ชมนะฮะโอ้แกะมา สี่ห้า เหรียญนะฮะเป็นเหรียญสวยๆทั้งนั้นเลยเป็นเหรียญสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ฮะโอ้โหทองแดงลงยาขาวนะฮะนะหมายเลข หกหนึ่งสี่นะฮะทองแดงลงยาขาวโบน้ำเงินนะฮะ นี่คือลักษณะเหรียญนะครับนะ สวยคมจริงๆนะฮะนะ เหรียญลูกไข่นะฮะขนาดใหญ่นะฮะใหญ่พอสมควรนะฮะ นะเรียกว่านะเป็นไซส์ที่นะ กำลังดีนะครับนะใหญ่กำลังดีไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะครับอ่าเหรียญต่อไปครับนะวันนี้ แกะให้รับชมกันนะฮะแกะให้รับชมกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับนะใครที่นะมองหาเหรียญเจ้าพญามหาเศรษฐีอยู่นะครับก็นะใครอยากได้ไปบูชานะครับก็ทัก inbox นะครับทัก Facebook ทัก ไลน์นะหรือทางช่องทางเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับอ่าเหรียญที่อีกเหรียญแล้วฮะนวะโอ้โหใส่มาเยอะจริงๆฮะนวะโลหะนะฮะนอหนูฮะนวะโลหะหน้ากากเงินครับนวะโลหะหน้ากากเงินนะครับ โอ้คุ้มแล้วฮะลังนี้คุ้มแล้วฮะนะได้มาหลายเหรียญมากๆเลยนะครับนะสำหรับนวะโลหะได้ไปแล้วสองนะครับนะลังนึงมีหลายเหรียญนะฮะ นะคงจะไม่ต่ำกว่า สี่ห้า เหรียญนะฮะอ้าวเดี๋ยวขอแกะดูต่อครับขอแกะดูต่อครับ เหรียญต่อไปนะครับเนี่ยลุ้นกันสนุกฮะ ลุ้นมาแบบนี้นะฮะนี่ทองแดง ทองแดงลงยาฟ้านะครับสีวันเกิดหลวงพ่อพัฒน์นะครับนะสวยงามครับนะใครอยากได้ก็ทักมาได้นะฮะนี่ทองแดงลงยาฟ้านะครับราคาหลักร้อยครับราคาหลักร้อยแบ่งปันกันไปนะครับอ่ะเหรียญต่อไปครับขออนุญาตแกะต่อเนื่องเลยละกันนะครับขออนุญาตแกะต่อเนื่องเลยละกันนะครับ นะนี่ฮะเหรียญต่อไป โอ้โหเหรียญนี้สัตตะโลหะครับนวโลหะโลหะทั้งเก้าลองจากนวโลหะก็ต้องเป็นสัตตะโลหะครับโลหะเจ็ดชนิดนะฮะ นี่มีสีประกายลุ้งนะครับโค้ดจะเป็นสอเสือนะครับโค้ดจะเป็นสอเสือนะครับนะตรงด้านนี้เขาจะตอกโค้ดไว้นะครับนะทุกท่านครับสอเสือนะครับนี่สอเสือสัตตะโลหะโค้ดนะครับจะไล่ตั้งแต่อ่ามีเนื้อเงินก็จะเป็นงองูนะครับนอหนูนวะโลหะนะครับสอเสือสัตตะโลหะนะครับพอพานทองทิพย์ทอธงทอทองประธานนะครับ ดอเด็กทองแดงนะครับนะก็จะมีโค้ดบอกรูปตัวย่อไว้นะครับโค้ดบอกรูปตัวย่อไว้อ่ะแกะอีกสักกล่องครับแกะอีกสักกล่องซีลเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนทุกท่านซีลเดิมจะเป็นแบบนี้นะซีลมาแน่นหนานะฮะซีลมาแน่นหนา ซีลมาแน่นหนานี่ฮะเนื้ออะไรครับ ชนวนฮะชอช้างครับอ่ะนี่ครับอีกเนื้อหนึ่งก็คือชอช้างนะครับเนื้อชนวนนะครับเนื้อชนวนก็คือการ นำชนวนมวลสารหลายๆชนิดนะฮะมาผสมรวมกันนะฮะสีจะคล้ายๆทองเหลืองนะแต่มีความดำเข้มกว่าหน้ากากชุบทองนะครับหน้ากากชุบทองเป็นหน้ากากชุบทองทั้งแผ่นนะฮะ นี่ไม่ใช่การแปะทองนะครับนะเป็นการนำ เหล็กนะฮะนำเหล็กหรือนำโลหะนะครับนำโลหะประเภท ทองทิพย์ทองแดงเนี่ยนะนำไปปั๊มขึ้นรูปนะครับนำไปปั๊มขึ้นรูปแล้วมาชุบทองคำนะครับจึงได้เป็นเหรียญเนื้อชนวนนะครับหน้ากากชุบทองนะครับอ่ะอีกสักเหรียญครับอีกสักเหรียญนะเกือบสิบเหรียญแล้วเนื้อเงินยังไม่ออกนะฮะ อ่ะ อีกสักเหรียญนะครับนะ วันนี้รับชมกันยาวๆมาแล้วฮะนี่เนื้อซาตินอีกหนึ่งเหรียญครับทองแดงซาตินนะฮะนะซองแดงซาตินจะเป็นเหรียญที่อ่าเข้มขังนะฮะเข้มขังนะดูเข้มมากนะครับดูเข้มมาก นะรายละเอียดสีหน้าแววตาของหลวงพ่อเนี่ยค่อนข้าง นะชัดเจนนะมีเอกลักษณ์นะครับ นี่ฮะพญาครุฑ นะเจ้าพญามหาเศรษฐีนะครับหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับอายุหนึ่งร้อยปีนะครับ นะก็ เหรียญนี้นะฮะนะขออนุญาตจัดสร้างนะเมื่อปีที่แล้วนะครับเพิ่งได้ออกกันเมื่อต้นปีนี้เองนะครับที่ห่วงยังตอกอายุเก้าสิบเก้าอยู่เลยนะครับนะปีนี้ก็นะเดี๋ยวพอวันเกิดหลวงพ่อก็จะครบร้อยปีนะครับนะก็ เป็นเหรียญที่สวยงามอีกรุ่นหนึ่งนะครับนะโดยทีมงานอมรนครสวรรค์นะครับช่างเอกเมืองเหนือแกะบล็อกนะครับนะผลงานคุณภาพนะครับก็เอาอย่างนี้แล้วกันนะฮะนะที่เหลือที่เหลือที่เหลือ เนื้อเงินเนื้อเงินสองเหรียญยังไม่ออกนะผมแกะไปแล้วประมาณสิบเหรียญเหลืออีกเก้าสิบกว่าเหรียญใครอยากได้นะครับทัก ไลน์นะครับ ไลน์ ไอ ดี เอ็น เอ เอ็ม โอ สองห้าสามหนึ่งสองห้า หรือโทรที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้าเก้าศูนย์หนึ่งเก้าห้า นะครับหรือมาเช่าบูชาได้ที่หน้าร้านนะครับร้านพระเครื่องนะโมเมืองนนท์นะครับตั้งอยู่ที่ซอยบ้านกล้วยไซน้อยทางไปตลาดน้ำไซน้อยนะครับใครอยากได้นะครับวันนี้นะครับใครอยากได้วันนี้รีบทักมานะครับมีแค่หนึ่งลังเท่านั้นนะครับรุ่นนี้เหลือหนึ่งลังสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้แกะเป็นตัวอย่างให้ชมกันนะครับเหลืออีกเก้าสิบกว่าเหรียญเนื้อเงินสองเหรียญยังไม่ออกนะครับนวะยังมีอีกหลายเหรียญนะซาตินยังมีอีกหลายเหรียญใครอยากได้นะครับนะทักกันเข้ามาครับราคาเบาๆนะฮะใครที่ดูคลิปนี้ราคาแบ่งปันนะครับเป็นราคาหลักร้อยนะครับนะสนใจนะครับสนใจสั่งบูชานะครับสนใจสั่งบูชานะครับทักเข้ามาได้นะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ